สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเอเช่นเดิมนะคะเห็นไหมคะคุณครูเตรียมดินไว้ จะพาเด็กๆปลูกข้าว เด็กๆเคยปลูกข้าวไหมคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องหน่วยข้าวค่ะ ประเภทของข้าวนะคะ เด็กๆรู้จักประเภทของข้าวไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง ถ้ายังไม่รู้จัก เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักประเภทของข้าวค่ะ ข้าวนะคะ ประเภทที่1ก็คือข้าวเปลือก ข้าวเปลือกก็คือข้าวที่มีเปลือกสีเหลือง เม็ดข้างในสีขาวนะคะ ต่อไป ข้าวสารนะคะ ข้าวสารก็ได้จากข้าวเปลือกเหมือนกันค่ะ แต่ข้าวสารจะเอาเปลือกสีเหลืองออกก่อน แล้วก็จะได้เม็ดสีขาวนะคะ ต่อไปนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็จะมีเปลือกสีเหลืองเหมือนกันค่ะ แต่ข้าวเหนียวเวลาเราจะรับประทานเราต้องไปนึ่งก่อนนะคะ ต่อไป ข้าวสวย ข้าวสวยก็ได้จากข้าวเปลือกเหมือนกันค่ะ แต่ข้าวสวยเวลาเราจะรับประทานเราต้องนำไปหุงก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ข้าวกล้อง ข้าวกล้องก็ได้จากข้าวเปลือกเหมือนกันค่ะ แต่ข้าวกล้องจะไม่ฟอกสีนะคะ เวลารับประทานเราก็หุงปกติค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรารู้จักประเภทของข้าวแล้ว คุณครูก็มีเพลงให้เด็กๆฟัง เกี่ยวกับประเภทของข้าวค่ะ เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
จะขอข้าวสักหน่อย รสอร่อยแบบไทยไทย ต้องการข้าวอะไรแจ้งมาไว้มีข้าวนานา ข้าวที่ยังไม่หุง ใส่กระบุงนะเธอจ๋า ข้าวสารข้าวเปลือกหรือว่าข้าวกล้องลองบอกมาที ข้าวหุงแล้วเป็นข้าวสุก ข้าวคลุกปลาทูอร่อยดี ข้าวเหนียวข้าวหลามมากมีข้าวเม่าข้าวตังข้าวตู กินข้าวได้พลังงาน กินหมดจานแข็งแรงนะหนู เสร็จแล้วรวบช้อนหน้าดู ใครๆก็รู้ประโยชน์ข้าวไทย จะขอข้าวสักหน่อย รสอร่อยแบบไทยไทย ต้องการข้าวอะไรแจ้งมาไวมีข้าวนานา ข้าวที่ยังไม่หุง ใส่กระปุกนะเธอจ๋า ข้าวสารข้าวเปลือกหรือว่าข้าวกล้องลองบอกมาที ถ้าหุงแล้วเป็นข้าวสุก ข้าวคลุกปลาทูอร่อยดี ข้าวเหนียวข้าวหลามมากมีข้าวเม่าข้าวตังข้าวตู กินข้าวได้พลังงาน กินหมดจานแข็งแรงนะหนู เสร็จแล้วรวบช้อนหน้าดูใครๆก็รู้ประโยชน์ข้าวไทย ถ้าหุงแล้วเป็นข้าวสุก ข้าวคลุกปลาทูอร่อยดี ข้าวเหนียวข้าวหลามมากมีข้าวเม่าข้าวตังข้าวตู กินข้าวได้พลังงาน กินหมดจานแข็งแรงนะหนู เสร็จแล้วรวบช้อนหน้าดูใครๆก็รู้ประโยชน์ข้าวไทย
หลังจากฟังนิทานเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆทำ ใบงานให้เด็กๆโยงภาพที่เหมือนกันไปหากันนะคะ เสร็จแล้วเขียนชื่อข้างล่าง แล้วนำมาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ